เอาละนะครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กันในเกม Jusant ใน episode ที่สองนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเริ่มปีนกันอีกแล้ว ตอนนี้เรามีน้องกระดึบอยู่ในทีมเราเพิ่มขึ้นมานะฮะ โอเค ขึ้นต้นงิ้วไปฮะ อื้ยต้นงิ้ว เหมือนหางมังกรเลยนะฮะ ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมว่ามันต้องซ้ายขวาซ้ายขวานะครับอุ้ยกระโดดโอเค ขึ้นมาต่อแล้ว อ๋อ zipline ฮะ มันจบแค่นี้เหรอเนี่ยเราก็กลับทางเดิมเหรอ เอ้า อ๋อ โอเค กลับทางเดิมก็ได้ ไป วู้หูยบาดเสียวอะ สูงมากเลยฮะ อ๋อก็ กดแท็บ อ๋อ นี่ความสามารถน้องกระดึบเหรอ เอ่อ คือยังไงอะมันจะบอก objective ใช่ไหม หรือ หรือยังไงนะ กดแท็บอีกรอบหนึ่ง อ๋อเอ้ยอะไรอะวง มันมีเสียงเรียกตรงนั้นด้วยฮะ ใครไม่รู้ร้องเรียก เออ เออ ไปไง นี่เรามาแล้วนี่ ทางเนี้ย เฮ้ย อ๋อ นี่มันคือเสียงต้นไม้หรอ กดซ้าย ขวา กด E โอ้ นี่มันสุดยอดไปเลยฮะ โอเค แล้วกระโดด อ่า อ๋อ เสียงเมื่อกี้คือเสียงต้นไม้ โอ้โห เสียงอย่างกับเด็กทารก ไปต่อ อันนี้ปีน โอเคครับ ปีนแบบธรรมดาได้เลย ซ้าย อือ ขวา ขวามา ขวาอีก เอาแล้วก็กระโดด นี่ ผมไม่แน่ใจว่ามันดู limit เชือกยังไงนะครับ แล้ว โอเค มาได้อยู่ อ่า โห โอ้ สูงนั่นน่ะ กระโดดขึ้นมา เอ้ย อืม พักก่อน โอ้ย เอ้ย โอเค ไปต่อฮะ ไป ไปเรื่อย ไปเรื่อย ไปอีก โอ้โห เสียงต้นไม้เรียกร้องอย่างเงี้ย เราต้องไปหาต้นไม้อีกปะเนี่ย ผมกลัวจะกระโดดไม่ถึงฮะ เอ่อ กด C ไว้ก่อน กด C ค้าง อ่า แล้วกระโดด จัมป์ ได้ไหม เอ้ย โอ้โห เกี่ยวได้ครับ แล้วก็ยังไงเอ่ย พัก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 จ้า พักจ้า โอเค กด E ได้ไหม อ่า กด E โอ้โห เยี่ยมเลยครับ มีต้นไม้นี่แบบเราสบายขึ้นละ ขึ้นขึ้น อือ ต้องบอกเลยว่ารอบที่แล้วเหมือนผมใช้เวลาในการพากนี้เยอะกว่าปีนเขามากมายนะครับ รอบนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะได้ปีนเยอะกว่าภาคนะใช่แหละ โอเค นี่อะไรฮะ เอ่อ คืออะไรอะไอ้ด้านข้างบนนี่มันเหมือนที่เราไปมันกดเสานะ เปิดเสาแล้วอันนี้คืออะไรฮะ ดอกไม้เหรอ ดอกไม้ผุดขึ้นมาจากทะเล เอ่อ ไปไหนเนี่ย ประเด็น เอ่อ มันมีเงาเงากด E เหรอ อ๋อ เราได้ Echo from the past เป็น achievement นะครับ ไม่รู้ว่าเด้งขึ้นมาหรือเปล่า แล้วแล้วยังไงอ่ะ มันมีเสียงอะไรอ่ะ เป็นวงวงตรงนั้น อ๋อ อุ้ย ตรงนี้ก็มีสองวง มีมีวงส้ม วงเขียว วงน้ำเงินนะฮะ อ่ะ ออกก่อน แล้วเราจะไปยังไง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับพี่ ลองออกมาก่อนสิ อาจจะ อาจจะเป็นหลุมแบบว่าดักบัฟฟาโลอีกรอบก็ได้นะครับ เนี่ยเราขึ้นมาตรง อ๋อ มันขึ้นไปอีกเหรอ อ๋อ น่าจะขึ้นไปอีกฮะ แล้วยังไงกด กด กด C ปึ๊บ โอเค ขึ้นนี่ นะฮะ จุดอ่อนผมตอนนี้ก็น่าจะเป็นการสังเกตแหละละกันเนอะ เพราะว่า ตอนนี้ผมรู้สึกมองแบบ มองจุดปีนลำบากมาก มองไม่ออกนะฮะ เอาง่ายๆ ปีนนี้ได้ไหม อ๋อ มันปีนได้นี่ไง มันมีที่ปีน ด้านซ้ายอยู่ใช่ไหมกระโดดก็ได้อะ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย กลายเป็น อ่า เรียกไงเดินแบบว่า นับเดินแบบ ทหารนะฮะ ไป อุ้ย พักก่อน พักก่อน กด คิว อ่า พักมือแม่ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนนี้คือมุมกล้องแบบแย่มาก ขึ้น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 กราบขึ้นกราบขึ้นกราบไม่ลงแล้ว จริงแล้วข้างบนก็กระโดดได้เลยเหรอ อ๋อ กดเบิ้ล โอเค คิดมากเกิน sorry the number you has โหยออกมาแบบว่าแสบตาเลยฮะ อันนี้มีอะไรอ่ะ มีเช็คอันนี้อีกแล้วนะครับ อ่า เช็คอิน กดผิด <laughs> กด อ่า กด shift ฮะ เอ้า กด เรากดอะไรอ่ะ เอ้า เอ้า เดี๋ยวนะ เรานั่งสมเอ้า ทำไมเราทำสมาธิอ่ะ อ๋อ กดแถบค้าง มันก็เลยสมาธินานไปหน่อย เช็คอิน นี่ รอบที่สามแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ปีนได้ไหมครับ ปีนไม่ได้ ตกแต่งเฉยๆ เป็นรอยไม้นะฮะ เอ่อ holy crap อันนี้กด E ได้ อ๋อ โห เล่นกับเขาเรียกอะไรนะ พืชพันธุ์นะฮะ โอ้โห เอ้ย อันนี้ อันนี้ดูง่ายนะ ดูจะปีนง่ายเลยครับ จริง จริงไหม <laughs> ไม่แน่ใจ เอ้ย ได้อยู่นี่ อุ้ย ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ขอแค่เรากดซ้ายขวาได้อย่าง รวดเร็วก็ ก็รอดแล้วนะฮะ เกมนี้ เอ่อ กระโดดเหรอ กระโดด กระโดด อ่า โอเค ขึ้น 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 แล้วกระโดดอีก อือ นี่ข้ามขั้นครับ พัก พักมือก่อน พักมือก่อน เดี๋ยวตกลงไปนี่แบบว่า เสียชีวิตแน่นอนนะครับ ไปโขกหินไอ้น้ำตาลน้ำตาลข้างล่าง อ๋อ ไออีนี่มันมีออร่าของมันนะฮะ ผมก็ลืมว่าถ้ามันโดนตรงนี้ก็ก็ถือว่าได้แล้วแหละ เออ เพิ่งรู้ความรู้ใหม่ ไปเลย ขอแค่อยู่ใกล้ๆ กด E ก็ได้แล้ว กระโดดไปอื้อชูอ๋อโอเค แล้วก็กระโดดอีก ขึ้นได้ไหม ปีนขึ้น อ่าใกล้แล้วใกล้ถึงฝั่งแล้ว ขึ้นมา เยี่ยมไปเลย บอกเลยว่าใช้เวลาเยอะมากนะครับ คือผมพลาดไปประมาณ สองสาม รอบอะ อย่างแซดครับ กดแท็บนะ เพื่อไปดู Objective ต่อไป อยู่อันนี้วงสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวตรงนู้นฮะ อืม กด E ตรงนี้เลยได้ไหม อ่า งอกเงย งอกเงยแล้วยังไงฮะ อันนี้คือขึ้นข้างบนขวาได้ครับ เดี๋ยวขอ เซอร์เวย์นิดนึง เอ่อ อันนี้อะไรอะ ถัง โถถังนะฮะ ขึ้นขึ้น เออ อันนี้ไม่ได้ spacebar สองครั้งได้ไหม เยี่ยม แวะดูก่อนนะครับ ตรงนี้มีมุม อืม อะไรอะ หอยอีกแล้วเหรอ หอยสังอีกแล้วครับ อืม flashback มีกาน้ำ มีกีตาร์ โอ้มีเสียงด้วยครับ หลอนอยู่นะ อืม เหมือนแบบว่าเด็กๆเคยมาเล่นกันแถวนี้นะ อันนี้คือเป็น โหปะการังแบบว่าขึ้น ขึ้นบาร์เลยอะ เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรแหละเอ่อ เป็นบาร์อย่างนี้หรือเปล่า กด หมดแล้วครับ กดเครื่องหมายลบเพื่อออก โอ้ ไม่ชินเลยอะ โอเค ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีครับ มืด เสียงแบบว่า หน้ามากเลยครับ หน้า หน้า หน้าหยิก หน้าหยิก ไปพอเป็นนะสู เราก็ไปทางอื่นแล้วกัน ประตูเปิดไม่ได้ด้วย มาทางปกติฮะ ถือว่าเราเดินไปฟังหอยสังแล้วนะฮะ ไป ปีนไปพวก มันเป็นแบบเหมือนเกล็ดตรงดอกไม้ด้วยเหรอ อ๋อ ชาร์จ กระโดด อืม ว้าย เอ้า ทำไมโดดไม่ได้ <gasps> เกือบร่วงตายแม่ โดดใหม่ โดดใหม่ครับ โดดใหม่ครับ อืม นักปีนเขาฝึกหัดนะฮะตอนนี้ อืม โอเค จับได้ กด E จริงๆเราน่าจะกดตอนที่มัน <laughs> เป็นลูกนะ จะได้ เอ้า อ๋อฮะขึ้นครับ ซ้าย ซ้ายได้อยู่ซ้าย โอเค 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 แล้วก็ อืม กระชากก่อน มันมี checkpoint ไหมเนี่ย กลัวร่วงแบบว่าร่วงไปสุดซอยนะ กด E ได้ไหม อันนี้เหมือนมาพักเฉยๆปะ แล้วก็ต้องไปทางทางขวาเนอะ โอเค ปีนลงมาฮะ ทางนี้มีทางไปต่อ ปีน ปีนไม้ โอเค แล้ว เอ่อ เออ เออ ไปไงอะ อ๋อ ต้องโหนปะ เดี๋ยวผมกด C ค้างก่อน แล้วก็กระชากตัวเองลงมาครับ ไป โดดไม้ โดดไม้ ไป ขวา อืม มันสุโกยเดซูเน สุโกเด กด E ตรงนี้ อื้อหือ มันยังใจดีนะเนี่ย โอ้ ไป ขวาอีก ขวา เอ้า ไปซ้ายซ้ายนะครับ ปีน ปีนซ้ายก่อน แล้วก็ E ทางนู้นไม่มีอะไรแล้ว โอเคครับ โอ้ย ขอบคุณมาก เห็ด เห็ดมันแข็งแรงจัง มันคือเห็ดหรือเปล่าเนี่ย อ่า ไม่รู้ครับ แต่ขึ้นมาก่อน ขอบคุณมาก เห็ดเขียว ทางมัน มันคล้ายๆเดิม แต่ว่าไม่ใช่นะครับ บรรยากาศ อันนี้เป็นบ้านคนเลยเหรอ แล้วก็มี control เอาออกมา เอาออกมาทำไมอะ เฮ้ย โดนกระดึบเล่นทีนึงแล้ว แค่นี้นะ โน้ตอีกแล้ว ป้าอีตา อีดา อ๋อ อีดา ไม่ใช่อีตานะ อีดา ป้าอีดา คุณต้องคุยกับพวกเขา ฉันอยากไปสำรวจทะเลทรายเหมือนกัน ทุกคนมักจะบอกว่าฉันยังเด็กเกินไป ฉันไม่สนใจ นิวจะไป และเขาก็ตัวใหญ่กว่าฉันนิดหน่อยเท่านั้น แต่ก็ยังใจร้าย ฉันต้องอยู่ที่ท่าเรือเพื่อเก็บสาหร่ายทะเลเก่าๆที่เหม็นและทำการบ้าน ฉันพนันได้เลยว่าการทำความสะอาดคลองกับคุณคงจะสนุกกว่า ฉันอยากจะดูว่ามีอะไรอีกบ้างที่นั่น แต่พ่อแม่ของฉันไม่ยอมให้ฉันออกจากหมู่บ้านนี้ไป คุณคุยกับพวกเขาได้ไหมนะ please มีต่อ ฮ่าฮ่า โอ้ ดีเลย เชื่อฉันเถอะที่รัก เธอคงไม่สนุกกับการขูดท่อน้ำของเกรทบาซินอย่างแน่นอนเลย คุณคงไม่ชอบสิ่งที่ฉันกำลังจะพูดนะ แต่อดทนไว้ คุณมีเวลาอีกมากที่จะเติบโต เราจะล่องเรือไปที่เพลนเร็วๆนี้ ฉันรู้สึกเสียใจที่ต้องบอกคุณเรื่องนี้ แต่เราไม่มีทางเลือก นอกจากต้องไปกับพ่อแม่ของคุณ ดังนั้นอย่าทะเลาะกับพวกเขาในระหว่างนี้จะดีกว่า ฉันไม่อยากข้ามเพลนกับพวกเขา แล้วก็เขาบอกว่าสาบหน้าบึ้ง หน้าบูดบึ้งนะครับ จากคุณป้าคนโปรดของคุณ ไม่รู้คุณป้าไหน ป้า ป้าอีดา อีดา อีดา อ่า อันนี้มี อ๋อ เหมือนลิฟต์เหรอ อันนี้เป็น โอเค เออ ตอน อี พี ที่แล้วผมไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรใช่ไหมครับ ก็เนี่ยเพิ่งมารู้ว่าจริงๆถ้าเราตกลงไปข้างล่างอ่ะ เรากด C ก็อ่าเชือกน่าจะเด้งขึ้นมาตึกแล้วก็ปีนขึ้นได้นะครับ อ่า ผม ผมโบโบไปไปเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูโซนนี้ก่อนครับว่ามีอะไรให้เดินสำรวจไหมมีลิฟต์สองตัวฮะ เอ่อ มาตรงนี้ก่อนดีกว่า กด C อ่า นี่มันเทคโนโลยี achievement อีกแล้ว อืม มีท่อตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็มี อ๋อ ไม่อยากอ่านเลยอ่ะ เอาอีกแล้ว อ่ะ อ่านก็ได้ เมทที่รัก คุณอาจจะหัวเราะกับสิ่งที่ฉันกำลังจะพูด แต่ฉันอยากเป็นช็อกโกแลตจัง หึ ไม่มีอะไรทำนอกจากอ้วนกลมฟูฟ่องและน่ารัก แต่เวลาที่หลับไม่มีงานทำและไม่มีวิกฤตในอนาคต เออ ก็ดีเหมือนกันนะ อยากเป็นช็อกโกแลตแล้วตอนเนี้ย คงจะผ่อนคลายกว่าการไปเคาะประตูบ้านทีละหลัง แต่ต้องมีคนนำน้ำมาให้คนแก่ และฉันไม่เคยเชื่อเลยว่าฉันจะชอบพวกเขา อืม นี่ใครเนี่ย คือตอนนี้ตัวละครแบบว่าเยอะจนแบบ แบบไม่ ไม่จำแล้วอะ คุณไม่อยากจำอะ เขาบอกว่าจำโคโค่คนเก่าได้ไหม เธอทำให้ฉันต้องฟังและปัดฝุ่นนะ ปัดฝุ่นดู คอลเลกชันเปลือกหอยของเธอ เธอหูหนวกเหมือนเสา ดังนั้นเธอจึงควรฟังพวกมันบ้างเป็นครั้งคราว เธอกล่าวว่าเปลือกหอยชิ้นหนึ่งแทบจะสลายเป็นผง พวกมันคิดถึงมหาสมุทรเช่นเดียวกับเรา คิดถึงมหาสมุทรแสดงว่าตอนนั้น เอ่อ เหมือนน้ำมันลงแล้วเหรอ น้ำลงหรือน้ำขึ้นนะ ครอบครัวของคุณดีขึ้นหรือยัง พวกเขายังคงอารมณ์เสียอยู่ไหม ไม่ต้องบอกฉันหรอกนะ ถ้ามันยากเกินไปที่จะพูดถึงมัน ฉันอาจจะไม่ได้อยู่เคียงข้างคุณ แต่ฉันขอส่งกำลังใจให้คุณนะจ๊ะ โอ้ย ใครมาเขียนบทความทิ้งให้อ่านเนี่ย ฮ่าฮ่า นั่นโคโค่นะ ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังชื่นชอบคุณอยู่ ฉันคงไม่มีความอดทนขนาดนั้นหรอก เรื่องของพ่อกับแม่ของฉันยังคงวุ่นวายอยู่ พวกเขาปล่อยให้มหาสมุทรหายไป แต่พวกเขาไม่ต้องการที่จะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเราไม่รับผิดชอบ พวกเขาพูดแบบนี้มาเสมอ และพวกเขามักจะออกเดินทางไปยัง Oasis Cauldrons พวกเขาร้องขอให้เฟอร์นันเดสไปหาเพื่อนๆของพวกเขา แต่สถานที่นั้นหาได้ยาก อย่างน้อยทุกอย่างก็สงบสำหรับฉันตั้งแต่พวกเขาจากไป ฉันรู้สึกเบาสบายที่สุดบางทีฉันควรไปเที่ยวเหมือนกัน เฮ้ย ก็อยากเป็นช็อกโกแลตนะ นะ ตัวได้ฟูฟ่อง ไม่ต้องทำอะไรนะ ไม่ต้องคิดอะไร อ่า ข้างบนมันมี มันมีเชือก เดี๋ยวนะ ว้าวว้าวกด C ตรงนี้ได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ ตรงนู้นก็ดูจะมีทางไปได้นะครับ มาตรงนี้แล้วกัน สำรวจตรงนี้ก็นะ มีทางเข้าเป็นห้องอะไรไม่รู้ฮะ ดูตรงนี้สิ อันนี้ อันนี้ อันนี้ตันแล้ว มีทางขึ้นตรงนี้ อ่า เข้าห้องก่อนแล้วกันเนาะ ว้าว นี่มันอะไรกันเนี่ย กดซ้าย เอ้า กด E ทีหนึ่งแล้วก็กด อ๋อ เดินเหรอ กด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กดพร้อมกัน แล้วก็กด A ฮะ อ๋อ เพื่ออะไรอ่ะ มันคืออะไรครับ ระฆังเหรอ กดเสร็จแล้วไงต่อ ไม่มีอะไร เหมือนแค่มาเก็บ achievement โอเค ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมเล่นในเกมพานะครับ ซึ่งข้อดีคือมันมี achievement ให้เก็บ อ่า ก็ ก็เยอะอยู่นะ มา อ่า ปีนตรงนี้ กด เอ ดี โอเค move ธรรมดา ไม่มีอะไรครับตรงนี้ ยังเข้าใจได้อยู่ ปะการังนี่เอาจริงคือมันคล้ายๆเทียนมากครับ เทียนแบบวางบนพื้นอะไรเงี้ย อันนี้มีโอ้ย ไม่อยากอ่านเลย โอ้ย กดหนึ่งอ่าน กดสองไม่อ่าน และยาวด้วยนะ สมุดบันทึก สิบสอง ออกเทป และ หนึ่ง พราม อ่า หลังจูซานนะครับ โดยปกติแล้วการเดินทางจากประภาคารแห่งเก่าของฉันไปยังโลไทก็ถือเป็นการเดินทางสำรวจสำหรับฉันแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยว่าครั้งนี้การผจญภัยเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง เมื่อถึงจุดนัดพบ ฉันพบว่าตัวเองกำลังรออยู่กับเมเต้ หญิงสาวจากที่นี่อายุน้อยกว่าฉันเสียอีก พ่อแม่ของเธอจากไปแล้วแต่เหมือนกับคนในวัยเดียวกันนะครับ เธอต่าง อ่า เธอต้องการอยู่ต่อซึ่งนั้นทำให้เกิดกระแสในหมู่คนรุ่นเก่า การออกจากรังของครอบครัวไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ฉันรู้จักเมเต้ดีนัก แต่เราต่างก็มีบางอย่างที่เหมือนอยู่กันอยู่แล้วนะ นั่นคือช่องว่างระหว่างเรากับพ่อแม่ที่กว้างขึ้น เมเต้ก็มา เมเต้นะครับ ไม่ใช่เม็ดอย่างอื่นนะฮะ เธอดูโล่งใจที่ได้พบฉัน ครั้งนี้ฉันพูดไม่ออกเลย เธอยิ้มอย่างเขินอายและยังคงแดงก่ำจากความเหน็ดเหนื่อยในการไปถึงที่นั่น โดยที่กระเป๋าของฉันถูกปลดออกหมดแล้ว และผมของฉันชี้ขึ้นทุกทิศทาง ผมฟูนั่นเอง คงจะดีไม่น้อย บีอังก้า เป็นคนดีที่ไม่เขินอายเลยแม้แต่น้อย แต่ฉันก็โล่งใจที่ เอ่อ ไม่แพ้เธอ ที่รู้ว่าฉันจะไม่ต้องออกเรือคนเดียว ยังไงกันนี่ ฉันรู้สึกประหลาดใจที่ซอลผู้เฒ่ามาร่วมกับเราด้วย ฉันไม่คิดว่าเราจะได้พูดคุยกันสักคำก่อนหน้านี้ เรือใบเก่าๆอย่างเขาจะตามทันได้ไหมนะ ไปคนละลำกันเหรอ ตั้งแต่ฉันยังเด็ก ซอลก็มักจะเป็นฤาษีแก่ๆ ที่อาศัยอยู่บนที่สูง เขามักจะทำให้ฉันกลัวอยู่เสมอเลย แต่ว่าเขาจะลงมาที่ท่าเรือบางครั้งเหมือนแมงมุมที่ถลายลงมาตามเส้นไหม ในคนอื่นและฉันจะวิ่งหนีและกรีดร้องเมื่อเห็นเขา แม้ตอนนี้เข่าของฉันก็เริ่มสั่นเมื่อเห็นเขาเดินโซเซเข้ามาหาฉัน เอ้า ทำไมอ่ะ มันทำร้ายเหรอแล้วเท่าซอลล่ะพวกเขาออกเดินทางเป็นกลุ่มสามคนเนื่องจากไม่มีใครมาร่วมกลุ่มกับเราไม่นานฉันก็รู้ตัวว่าไม่ได้กังวลอะไรซอลเป็นผู้นำทางเป็นบุคคลประหลาดที่มีเท้าที่คล่องแคล่วปีนหน้าผาได้อย่างน่าอัศจรรย์เมเต้ตามมาด้วยพลังเต็มเปี่ยมทันใดนั้นฉันก็รู้สึกเหมือนคนแก่ สรุปว่าการเดินทางครั้งนี้มี อ่าเบียงก้ามีซอลแล้วก็เมเต้นะครับ เป็นบันทึกที่ทิ้งไว้จากสามคนนั้นนี่เอง เอ่อดูตรงนี้ก่อน อ่าเช็คอินครับ ไป แล้วก็ขึ้นลิฟต์ตรงนี้ ว้าวว้าว โอ้มันชักแบบนี้เลยนะ ชักแบบง่ายๆเลย เอ่อ โอ้โหกดโหนแต่ตรงนี้เลยเหรอ ขอทำใจก่อนประตูเปิดไม่ได้ครับอืมคงจะต้องไปแล้วล่ะทำใจไม่ได้แล้ว กด ซี ไปเลย อืมเก่งจัดเลยอะทำได้ไงวะติดแม่เหล็กไปไหมเนี่ยอ๋อขึ้นทางนี้หรือเปล่าครับ อ่ากดก่อนฮะ ชัดเจนไปขึ้นขึ้น โอ้โห ง่าย ง่ายยิ่งกว่าแบบว่า ปอกปากเข้ากล้วยเอ่อ ขึ้นขึ้นขึ้น เฮ้ยตัวอะไรอะ พืชอีกแล้ว กด E อ้าวกด E ไม่ได้มันมันคืออะไรอะไปไม่ได้อุ้ยหน้าแดงอะเฮ้ยทำไมหน้าแดงอะ โอ้อยู่นี่หน้าอย่างแดงครับ โอ้ยช่องแคบ แคบจัดอ่ะอืมโหลด โหลดผีอีกแล้วครับเอ่อ ลงไปได้ไหมมันมีให้กด E ตรงนั้นแล้วก็ อ่ะ กด C ไว้ก่อนแล้วลงไปครับลูดลูดอืมเดี๋ยวผมอาจจะลองลูดโดยที่ไม่กดยกเลิกนะครับ กลัวจะกลับขึ้นไปไม่ได้ อืมอันนี้คืออะไรอ่ะกบเหรอ แต่มีหางด้วยครับกิ้งก่าเฮ้ยอันนี้มีก๊อกน้ำฮะ อุ้ยหิวน้ำอ่ะดื่มน้ำเลยดิอ๋อดื่มไม่ได้ เป็นก๊อกน้ำประดับด่านเออ กดออกมานี่อ๋อมันมีทางไปเพิ่งเห็น ก็ไปต่อ โหแบบแคบมากมองยาก มองยากจริงๆกด E อืมกด E ไปเลย ไปด้วยไปด้วยเกาะไปด้วยขึ้นขึ้นเอ่อไปข้างบนครับ ตามเกล็ดมันไป แล้วก็เดี๋ยวผมเกาะไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยกด E ไป วู้ฮู้ อ๋อไปผิดทางเว้ยมันแตกออกมาลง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  อืม ไปขวาไปขวานั่นแหละ พักพักก่อนพักนิดนึง อ่าไปต่อครับ มีรูให้เข้าตรงนู้นไปเลยแม่ติดอะไรเนี่ย เอ่อกระโดด อู้ เสียวจ้า ว้าว ตรงนี้คือแทบจะไม่เห็นแสงข้างนอกแล้วฮะตอนนี้ ขึ้นอันนี้ได้แต่ว่า ขึ้นทำไมมันมันตันนี่ อ๋อมีพืชข้างบนครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะมันมีอะไรไหม อ๋ออ๋ออ๋อตันอ่ะ นั้นก็ปีนขึ้นข้างบนเลย เดี๋ยวต้องกด E ด้วยกดตรงนี้ได้ไหม อ่ากดได้ครับ อืม เกาะเกาะเห็ดเกาะเห็ด อ๋อเกาะได้โอเคครับเมื่อกี้งงว่าทำไมมัน สตัน อืม ไปพวก ไปเกาะหินน้อยอืมอืมตรงนี้แหละลำบากที่สุดเลยแม่ อ่าใครมาวางไม่รู้แต่ขอบคุณมาก ไอ้ที่จับตรงเนี้ย อือโอ้ยค่ะ อู้หอยสร้าง เอาหอยสร้างมาคลองหุยแล้ว หอยสังแตก อ่าอันนี้เป็นงานวัดเหรอ โอ้มีชิงช้าด้วยครับ ชิงช้าสวรรค์นะใช่ไหม หรือว่าเป็นที่เขาเรียกอะไรเหมือน เหมือนกังหันน้ำปะ อันนี้มีหม้อ แล้วยังไงโหมืด มืดตืด มีเสียงอะไรไม่รู้ฮะ เสียงอะไรอ่ะคนย่ำแล้วก็โอเคลูกนรก กดลบค้างโหต้องกดค้างด้วยเหรอ กดทีเดียวก็ได้มั้งนะ สลายคลามันเลยอีกแล้ว แล้วก็ checkpoint ครับกดตึ้ง เดี๋ยวนะข้ามไปได้ไหมไม่ได้ อ่ะลงมาพวก ตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะมีอ่าน้องกระดึบอ่าตัวอื่นหรือเปล่านะครับ Double Tap R คืออะไรอ่ะ อ๋ออ๋อยิ่งกดไอ้นี่จะไวขึ้นโอเค ไปได้ไหม ต้องไปทางนู้นครับ กด F R อ่าจะถึงหรือไม่ โอ้ไม่ถึงฮะ อืมได้อยู่โหสไปเดอร์แมนอ่าทางนู้นมีให้โหนอีกแล้วครับ โอเค อันนี้รู้สึกว่าต้องขึ้นข้างบนนะโหนแล้วขึ้นข้างบนครับอืม โหนมันจะถึงไปนะอ่าโอเคประมาณนี้ผมว่าน่าจะได้นะ ไม่ได้แฮ ว้าวไปไป ไปต่อครับ เดี๋ยวนะ กระโดดเกาะอืมโอเคมองไม่เห็นเนี่ยผม จุดอ่อนเลยอะมองมองยากปีนขึ้น ปีนขึ้นไป ปีนอีกปีนน้องปีนอย่าล่วง เส้นต่ำก็ต้องปีนโดดอืม อืมไปให้ถึงฝั่งฝันอ่า กดวีออกมา อันนี้มี เขาเรียกว่าอะไรนะ คัมภีร์นินจาอีกแล้วครับ มา ปริติเอ้ยคนไทยอ่ะ ปริติ ฉันไม่เคยเห็นคนลงมาจากที่สูงขนาดนี้มาก่อน และบางคนก็หยุดในช่วงน้ำลง บางทีสถานการณ์ของฉันอาจจะไม่ได้สิ้นหวังอย่างที่แม่เคยพูด มหาสมุทรช่วยหัวใจของฉันอดทนได้ บางทีฉันอาจจะได้พบใครสักคนในที่สุด แต่โอกาสมีน้อยมากที่นี่ นอกจาก เอ่อ ยมคนแก่แล้วหรือเปล่า อ๋อ เอ๊ะ ยอมนะครับ ยอม เขาทำให้หัวใจฉันเต้นแรงด้วยรักยิ้ม มือด้านและเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตที่เขาใส่ตลอดเวลา เออ ใครอะ ใส่เสื้อลายสก๊อตด้วยครับ โอเค คนทำขนมปังหรือ ฉันหวังว่าคุณล้อเล่น ฉันไม่รู้เลยว่าคุณกำลัง ล้อฉันเล่นอยู่หรือเปล่า ยังไงนะ ยังไงก็ตาม ฉันจะออกจากหอคอยเช่นกัน ขอโทษนะ บาซ่า ฉันไม่รู้จะบอกคุณยังไงดี ฉันหวังว่าเราจะสามารถติดตะขอคาราบิเนอร์ของเราเข้าด้วยกันได้เหมือนเมื่อก่อน ก่อนที่เรือเกยตื้นที่ท่าเรือเก่า ฉันหวังว่าจะโน้มน้าวคุณให้มาด้วยได้ แต่นั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันกำลังทำงานร่วมกับหมู่บ้านใกล้เคียง พวกเขาพบจุดบนหินกรวดก้อนหนึ่งให้ฉัน อ่า เราจะพบกันอีกครั้งที่ไหนสักแห่งบนที่ราบใช่ไหม อย่าโกรธฉันนะ ฉันจะคิดถึงจดหมายของคุณ โอเคครับ ตัวละครที่ผมว่าน่าจะเกินสิบแล้วล่ะ ที่ปรากฏในจดหมายนะฮะ จำไม่ได้เลย จำได้แบบน้อยมาก เอิ่ม อ๋อ อ่านไปแล้ว ตรงนี้มีอะไรอีกหรือไม่ โหนอีกแล้วครับ ไปพวก โอเค อันนี้ อันนี้ไม่มีอะไร เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแบบ เห็นอะไรแวบแวบ เช็คอิน วางหินบนนี้ แล้วก็เดินต่อ ตรงนี้มีที่ปีน ปีนขึ้นไป สู่แสงแดด อ่า cutscene ครับ ออกมาข้างนอกได้แล้ว สดชื่นจัด อืม ข้างนอกมีอะไรมา มาน้องกระดึบหน้าตูด ข้างบนมีอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นแค่ซากปะการังมั้งเนอะ อืม น้องตูด ตรงนู้นมีเมืองอีกแล้ว โอ้ เฮ้ยเฮ้ยน้องตูด น้องตูดเป็นไร น้องตูด น้องตูด เหมือนเห็นอะไรสักอย่างแล้วกลัวหรือเปล่านะเมื่อกี้ โอเค chapter สามแล้วครับ อี พี นี้ก็น่าจะสั้นกว่า อี พี หนึ่ง โอ้ มีใส่แว่นด้วยรอบนี้นะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะฮะ ยังไงก็ตาม ใครที่ชอบคลิปนี้ผมรบกวนฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้คลิปของผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็เจอกัน บ๊ายบายครับ